สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่สองไร่ ศูนย์งานสองตารางวานะครับ นี่เลยบ้าน บ้านสวยๆครับ อันนี้ถนนนะครับ มาจากวัดมาพยอมครับ วิ่งมา มาพยอมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผม ตรงแยกสี่แยกพอดี นี่ครับ นี่เลยเป็น เป็นศาลครับ ตรงนี้มีศาลพระภูมิ มีต้นไม้ครับ ร่มรื่น นี่ครับ อันนี้ป้าเขาก็ขอใส่ตากข้าว อ่า เป็น เป็นมีโกดังนะครับ มีคล้ายๆโกดัง แล้วก็ มีบ้านด้วยนะครับผม บ้านนี่สามห้องนอนครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว นะครับ อุ้ยเลย เดี๋ยวครับ นี่เลยหน้าบ้าน หลังนี้เลยครับ อ่า ผมพาเข้าไปดูในบ้านนะ นะครับ พาเข้าไปดูในบ้าน นี่โกดัง นี่ครับ เปิดอู่เปิดอะไรได้สบายเลย อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บของ อ่า ห้องเก็บของแล้วก็ นี่ครับ
โดนปรับแน่นอนว่า
อันนี้เป็นห้องครัวนะ ด้านนี้เป็นห้องครัวครับ อันนี้เป็นห้องครัว นี่จะเข้าของข้างนี้เข้าทางข้างหลัง อ่า ข้างหลังนี่ก็เป็นห้องครับ เป็นห้องเก็บของ ห้องของห้องครัว อ่า นี่เลย ปึ๊บมา ก็จะเป็นห้องน้ำครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ นะ เดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำปึ๊บ ยังไม่ได้เข้าอยู่เลยครับ ก็เลยยังสะอาดสะอ้านอยู่ แต่จากห้องน้ำมาก็จะเป็นตัวบ้านครับ ตัวบ้านขึ้นมากระไดสามขั้นก็จะเป็นตัวบ้าน นะครับ อันนี้เป็นห้อง อันนี้ห้องนอนใหญ่ ผมเปิดให้ดู อ่า อันนี้ห้องนอน ห้องนอนใหญ่ ใหญ่ที่สุดในบ้านเลย อันนี้ก็มีอีกสองห้องครับ นี่ก็มีอีกสองห้องไฟเฟยเดิน ดีครับ เดินเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยบ้านหลังนี้สวยครับ บรรยากาศข้างๆทุ่งนา พื้นปูกระเบื้องหมดนะครับ นี่เลย นี่ครับ บรรยากาศภายในบ้าน บ้านสวยครับ บ้านสวย บ้านดีมากเลย อันนี้เป็นห้องน้ำด้านนอกอีกห้องหนึ่ง นะครับผม อันนี้เป็นขอบขอบชายที่ไปครับ ขอบชายที่ตรงไปเนี่ยบ้านทั้งหมด ผมขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ด้านหลังก็มีบ่อ อยู่หนึ่งใบครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ ข้างๆก็ปลูกผักปลูกอะไรได้ครับ